สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาชมประเพประเพณีนะครับ เลี้ยงปู่ตา ซึ่งเป็นของบ้านปากน้ำหมู่ สิบสอง อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ชาวบ้านก็ นำนะครับ ตอนนี้นะครับ ชาวบ้านได้นำเครื่อง เซ่นไหว้ปู่ตานะครับ มาเซ่นไหว้ปู่ตานะครับผม งานนี้ก็จะมีรำบูชาปู่ตาด้วยนะครับ หลังจากเสร็จพิธีเซ่นไหว้เลยนะครับผม ครับชาวบ้านก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับนำเครื่องเซ่นไหว้มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างครับ ก็ มีหัวหมูมีไก่มีผลไม้นะครับ หมูเห็ดเป็ดไก่นะครับ ตามแบบของเครื่องเซ่นไหว้นะครับ นี่ก็เป็นหน้าหน้าศาลปู่ตานะครับ ก็มีเครื่องเซ่นไหว้วางอยู่นะครับ ก็ยังไม่เยอะนะครับ ก็ประชาชนก็มาเรื่อยๆ นี่ก็เป็นศาลปู่ตานะครับ สร้างเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ปีนี้ก็ปี หกเจ็ด ก็ได้ ปีกว่าๆเลยนะครับผม ประชาชนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ให้พี่น้องเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมบรรยากาศ รอบๆบริเวณงานก่อนนะครับ
แห้งนะบอกแห้งไม่ได้ยิน
ผู้แต่งตัวดีป่ะ
นั่งยัง มานี่ ทุบตาบอลเนี่ย นี่ครับรำถวายปู่บ้านปากน้ำครับหมอนบ้านปากน้ำครับเด้อปีแรก
สวด